ริงผมจะทำราคากลางปีนี้สองแสนสามหมื่น สองแสนสามหมื่นเนี่ยโดยที่ว่าถ้าใครเกินสองแสนสามหมื่นเราจะไม่ให้เงินกองทุน คราวหน้าผมไม่ให้เงินกองทุนถ้าใครเกินสองแสนสามก็จบกันแค่นั้นเอง มีปัญหาเรื่องข้อกฎหมายก็มาฟ้องกัน ใครฟ้องก็ผมชีวิตมันก็ล่มมาแหละนะครับ <laughs> ผมก็พูดได้แค่นี้แหละนะครับแล้วผมก็บอกด้วยว่าถ้าผมอยู่ผมต้องทำให้ได้ผมทำไม่ได้ผมก็สมควรไปจากตำแหน่งนี้ซะ ผมคิดอย่างนี้แต่ถ้าผมอยู่ได้คุณก็ต้องอยู่ไม่ได้คนที่มีปัญหาผมผมผมเรียนเลยว่าถ้าเป็นคนไทยก็เรียกทุบหม้อข้าวตีกันเลยแหละนะครับงานนี้หลังฮัจญ์นี้แล้วจะเจอแน่นอน นะครับใครขวางผมผมชนหมดผมต้องทำให้ราคาอยู่ประมาณสองแสนนะครับจะด้วยวิธีการใดก็ตามเพราะเงินอุดหนุนอย่างค่าเครื่องบินเนี่ยต้องลดให้เรารัฐบาลหนุนให้สี่สิบล้าน รัฐบาลหนุนให้สี่สิบล้านให้การบินไทยแต่มันไม่ถึงอ่ะ แล้วผมก็ไม่รู้ด้วยแล้วไม่มีใครบอกผมด้วย ผมไปเปิดในงบประมาณเจ้าหน้าที่กรมการปกครองทุกคนไม่เคยบอกผมว่ามีเงินอุดหนุนให้สี่สิบล้าน ผมไปเห็นในงบประมาณถึงรู้อ๋อ ผมเนี่ยเป็นกรรมาธิการงบประมาณมาหลายสมัยมากนะครับหลายสมัยมาก ผมเห็นว่าอ๋อมีสี่สิบล้านแต่มันไม่ได้มีผลบวกผลลบกับ พุทธยากเลยใช่ไหมฮะสี่สิบล้านเนี่ย มันมันก็คนหนึ่งสามพันสี่พันแล้วถ้าคิดเป็นเงินนะครับคิดเป็นคนเนี่ยถ้าเจ็ดแปดพันคนนี่ก็คนละสามพันกว่าแล้วนะสี่สิบล้านแต่สิ่งต่างๆเหล่านี้รัฐบาลอุดหนุนไปเนี่ยไม่มีใครรู้ มันเหมือนเป็นความลับ ผมไม่รู้ว่าใครมันทำให้เป็นความลับนะผมก็ไม่รู้กันผมก็ถามบอกทำไมไม่แจ้งงบประมาณเขาบอกว่าแม้แต่งบจุฬาอะไรต่างๆเนี่ยก็ โปะอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ ผมก็เขาบอกว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเอ่อ ให้กับถ้าเกิดลงในบัญชีงบประมาณเนี่ยเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าศาสนิกอื่นจะเอาตามผมบอกไม่มีเราพุทธเขาก็ดูแลของเขาอยู่แล้วคิดอะไรเขาก็ว่างเข้าไปนะครับผม ซึ่งจริงเราได้รับการดูแลมากกว่าศาสนิกอื่นนะครับ แต่ไอ้บางอย่างมันต้องเปิดออกมาเพื่อความชัดเจนเพื่อความโปร่งใส ผมบอกท่านได้แล้วรู้ว่าอย่างว่ารัฐบาลเสียเงินปีนึงมากมายกับเรื่องฮัจญ์นี่นะครับแต่มันทำไมไม่ถึงพุทธญาณ นะครับจะไปถึงบริษัทจะไปถึงแซะจะไปถึงเจ้าหน้าที่จะไปถึงใครผมไม่รู้นะครับผมผมเรียนแล้วผมไม่รู้อันนี้ผมพูดไม่ได้แต่ถ้าเงินจำนวนมากครับผมเลยต้องชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ว่าเขาให้ รัฐบาลเขาให้เกียรติกับพี่น้องมุสลิมเราแต่บางอย่างมันไม่ถึงครับผมก็บอกแค่นี้ครับแล้วท่านก็คอยหลังจากฮัจญ์ครั้งนี้ท่านก็คอยดูต่อไปผมจะไปหรือเขาจะไปก็ไม่รู้นะครับผมอยู่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ถ้าผมอยู่ผมต้องทำเรื่องนี้วันนั้นผมทุบโต๊ะแล้วผมเดินออกเลย ผมบอกผมต้องการอันนี้เงินพันเจ็ดคืนกับพุทธญาตและปีนี้จะไม่ให้เกินสองแสนสาม ถ้าสองแสนสามก็มีปัญหาบริษัททำฮัจญ์เนี่ยที่มาทำฮัจญ์เนี่ยตัวแทนบริษัทก็อยู่ที่นี่นะผมก็พูดตรงๆทั้งหมดเก้าสิบกว่าบริษัท ถามว่าต้องมีการจดทะเบียนไหม ต้องมีการขึ้นบัญชีไหมซาอุดีเขาทำขึ้นของเขาหมดอย่างมาชลิกที่ดูแลเราก็ได้อันดับหนึ่งของประเทศนะครับ คือถามว่ามันต้องมีอะไรบ้างถ้าไม่อย่างนั้นก็มันก็มันง่ายแล้วมันมันกลายเป็นว่าถ้ามันง่ายแล้วมีประโยชน์กับอุจญาตก็ไม่เป็นไรแต่มันง่ายกลายเป็นมีปัญหากับอุจญาตนะครับผมกลายเป็นว่าเป็นข้ออ้างอย่างนู้นอย่างนี้ต่างๆของในระบบราชการ ผมก็เรียนว่าโอ้ยผมเจอเยอะครับผมเจอเยอะแล้วผมเองพยายามนิ่งไว้ให้ทุกอย่างในครั้งนี้ผ่านไปนะครับก็ถือว่ารับปากว่ายังไงก็ตามตอนนี้ก็พยายามคิดตลอดนะครับเรื่องนี้จะทำให้เพราะผมพูดไว้เลยนะครับ พุทธยาประเทศไทยถ้ายังปล่อยราคาอยู่อย่างนี้ไม่เกินสองปีประมาณ สามพัน หรือ สองพัน แน่นอนครับผมผมคาดเดาจากความจากความรู้ผมจากสิ่งที่ผมประสบการณ์ชีวิตที่ผมวิเคราะห์มาถ้าปล่อยไว้อย่างนี้ ไม่เกินสามปีพุทธยักษ์จะเหลือ สองพัน จะเหลือ สองพัน แล้วเป็นเรื่องน่าอัปลักษณ์น่าน่าเสียใจมากผมถึงบอกว่าอัลเลาะห์ให้ผมมาครั้งนี้ นะอัลเลาะห์ให้ผมมาเพราะว่าเพื่อไม่ให้พุทธยักษ์ไทยเจอกับสภาพที่ จะเป็นไปในอนาคตนะผมถือว่าอัลเลาะห์ให้ผมมาตรงนี้จริงๆสำคัญที่สุดแล้วผมก็ผมก็พูดเด็ดขาดว่าผมต้องทำให้ได้ นะ คือมันเป็นเรื่องที่ เอ่อเราเข้ามาแล้วมาดูก่อนนั้นเป็นสสผมไม่เคยได้อะไรเรื่องนี้ผมมาผมก็มาของผมเองอะไรเองไม่ไม่ได้ไปยุ่งกับเรื่องเรื่องฮัจญ์รู้แต่ว่าตอนอยู่สำนักวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมสำนักพุทธศาสนาสำนักศาสนาแล้วก็ย้ายมาอยู่มหาดไทย แล้วก็ปัญหาเรื่องเครื่องบินอะไรต่ออะไรก็เป็นข้อ ซึ่งผม